ดูข่าวเงินเยียวยาเราชนะกดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย รัฐบาลตอบแล้วนะครับว่าคนที่ลงทะเบียนเราชนะช้าจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 7000 หรือไม่ และถ้าหากว่ามีโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องจะลงทะเบียนได้กี่คนคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบนะครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับรู้ข่าวก่อนนะครับส่งให้ตรงจากมือถือบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์กดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เข้าถึงเงินและสิทธิสวัสดิการก่อนจากช่อง satangmedia นะครับหลายคนถามว่าตื่นเช้ามาลงทะเบียนเราชนะเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะติดธุระไม่ได้ลงทะเบียนเช้าแล้วสิทธิ์จะเต็มหรือไม่จะเป็นเหมือนสิทธิ์เต็มเหมือนโครงการคนละครึ่งหรือไม่ล่าสุดนะครับรัฐบาลได้ออกมาตอบแล้วนะครับว่าโครงการเราชนะนี่จะไม่มีการจำกัดสิทธิ์เหมือนการลงทะเบียนคนละครึ่งนั่นหมายความว่าคุณสามารถลงทะเบียนตอนไหนก็ได้นะครับโดยเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันนี้ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์คุณสามารถลงทะเบียนได้ภายในวันเหล่านี้นะครับและจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปพิจารณาว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่และประกาศผลอีกทีในเว็บไซต์เราชนะ .com นี่คือเว็บไซต์เดียวเท่านั้นที่ใช้ลงทะเบียนนะครับนอกจากนี้นะสำหรับใครนะครับที่มีโทรศัพท์มือถือ1เครื่องหรือคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่หลายคนสงสัยว่าถ้าเราลงสำเร็จแล้วจะลงให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือคนใกล้ชิดเราได้หรือไม่ลงได้นะครับโดยการลงทะเบียนนี้จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และใช้ข้อมูลในบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับซึ่งคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วคุณสามารถลงทะเบียนให้ใครกี่คนก็ได้มีมือถือ1เครื่องจะลงทะเบียนให้กี่คนก็ได้มีคอมพิวเตอร์1เครื่องจะลงทะเบียนให้ใครกี่คนก็ได้นะครับและหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่รู้ว่าการลงทะเบียนนั้นจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างไม่ต้องกลัวครับสตังค์ได้ทำคลิปวิดีโอนี้ไว้แล้วนะครับสอนลงทะเบียนรับเงิน 7000 เราชนะง่ายๆภายใน1นาทีคุณสามารถดูคลิปวิดีโอนี้และทำตามเพื่อลงทะเบียนรับเงิน 7000 เราชนะได้เลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดยังมีคำถามอยู่นะครับก็สามารถทิ้งคำถามมาได้ใต้คอมเมนต์นี้สตังค์จะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบในสิ่งที่รัฐบาลประกาศแล้วและจะมาทำคลิปบอกคุณต่อไปนะครับหากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ